ที่ Rothenburg ค่ะ ที่นี่มีWeihnachten คริสต์มาสตลอดทั้งปีเชิญเลย และน่ารักมาก อันนี้เป็นรถนักโทษ Wasser getaucht
Ja.
เขาบอกมีคนอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย